ตอนนี้เราก็ได้ถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันนะครับ เราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรเลย แต่ว่าเรามีแต่ความหวังดี ความจริงใจ มีแต่ความหวังดีที่มอบให้กันตลอดเลยครับผมวันนี้เราก็เลยโอเค เราตัดสินใจถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันครับผม มันไม่มีใครที่ต้องโทษเลยนอกจากตัวผมเองที่ผ่านมาผม เรียกว่าใช้คำว่า balance ความสัมพันธ์ได้ไม่ดีเองนะครับ จริงๆ ที่ผมออกมาพูดในวันนี้เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนได้ฟังจากปากผมเองนั่นแหละเนาะเพราะที่ผ่านมามันก็จะมีกระแสข่าวมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันออกมาแล้วมันกระทบจิตใจของคนที่ผมรักทุกคน ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของผมคุณแม่หรือว่าครอบครัวของเฟิร์นอะไรเงี้ยก็ อยากให้ทุกคนได้ฟังจากปากผมเองดีกว่านะครับแล้วก็ที่ผ่านมา ผมก็อาจจะยังไม่ได้ออกมาทันทีเนาะเพราะว่าผมก็มีหน้าที่ของผมยังคงต้องทำงานปกติ แล้วก็ อย่างที่แจ้งไปให้ทุกคนได้ทราบครับว่าผมก็พยายาม บริหารจัดการสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็วันนี้ก็ได้ออกมาชี้แจงด้วยตัวเองแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆ ที่ให้กำลังใจแล้วก็รอมาวันนี้นะครับ ก็ จากสิ่งที่กระแสข่าวครับก็ ต้องพูดตรงๆว่าตอนนี้เหมือนผมกับเฟิร์นก็ทำความเข้าใจแล้วก็ ทบทวนตลอดซึ่ง มันเป็นอะไรที่น่ารักนะครับ เราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรเลย แต่ว่าเรามีแต่ความหวังดี ความจริงใจ มีแต่ความหวังดีที่มอบให้กันตลอดเลยครับผมวันนี้เราก็เลยโอเค เราตัดสินใจถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันคืออย่างแรกเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่า เราสองคนเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องงานหน้าที่เราเป็นหลักมากเนาะพี่ๆหลายๆคนก็ทราบดีว่าเวลาเราทำงานมีคนรอร่วมงานกับเราเป็นร้อยคนเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอะไรเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ หรือว่ามีสิ่งอะไรขึ้นก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะ รู้สึกว่าหน้าที่ของเราสำคัญมาก่อนเสมอนะครับ ซึ่งอะไรที่มันกระทบหน้าที่หรืออะไรเงี้ยเราก็จะพูดคุยกันตลอดนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็เรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นหลาย ๆ คนก็คงจะต้อง เหมือนมันมีข่าวออกไปหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยหลาย ๆ คนก็จะเพ่งไปที่แม่ผมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผมซึ่งผมก็ต้องพูดตามตรงว่าตรงเนี้ยนะครับ ผมก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการบริหารจัดการของตัวผมเอง ซึ่ง มันไม่มีใครที่ต้องโทษเลยนอกจากตัวผมเองที่ผ่านมาผม เรียกว่าใช้คำว่า balance ความสัมพันธ์ได้ไม่ดีเองนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับผมมันไม่ใช่ไปต่อไม่ได้ครับผม มันมีแต่ความหวังดีความจริงใจให้กันเฟิร์นเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากๆนะครับ ถ้าใครได้รู้จักเขาดีหรือติดตามมาตลอด เป็นคนที่กตัญญูกับครอบครัวมาก เป็นผู้หญิงที่เอาความรู้สึกคนอื่นขึ้นมาก่อนตัวเองเสมอ นะครับ แล้วก็ เขาเป็นคนแบบคนเก่งนะครับผมเหมือนทำงานในวงการมา 20 กว่าปีนะครับมีแต่ความจริงใจที่มอบให้กับทุกคน แล้วก็ ผมโชคดีนะที่เราได้รู้จักกันมันเป็นเพื่อนกันถึงว่า เราได้ลองคบกันได้อะไรแล้วสุดท้ายมันมีแต่แบบความรู้สึกดีๆ มีแต่ memory ดีๆที่เกิดขึ้นนะครับทุกช่วงเวลามันเป็นช่วงที่ดีมากๆน่ารักมากๆเลยครับ แล้วก็มาวันนี้ผมก็แค่รู้สึกว่า เราก็พูดคุยกันอย่างความจริงใจ แล้วก็ใช้ความ ซื่อสัตย์ต่อกันที่เกิดขึ้น แล้วก็มีแต่ความหวังดี ไม่มีคำไหนนอกจากคำนั้นเลย ก็ได้ตกลงกัน แล้วก็แค่ถอยกลับมาเป็นเพื่อนกัน แต่มันไม่ได้หมายความว่าในอนาคตเราจะแบบหรือว่าตอนนี้เราจะไม่ได้ส่งกำลังใจให้กันเลย เราจะแบบไม่ได้คุยกันเลย มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับ